สวัสดีครับผม แมวอ้วน ตัวนี้กรามหักครับ อาการก็กินข้าวได้แล้วที่ว่าป่วยเอาไปฉีดยา มีผู้ใหญ่ใจดี พี่นีส่งเงินมาให้ฉีดยาครับ ตอนนี้อาการน้องดีขึ้นแล้วครับ แต่ยังเคี้ยวข้าวแข็งๆไม่ไหว ให้กินอาหารอ่อนๆเอา กินเนื้อปลาทูกินอะไรเอา อาการดีขึ้นแล้ว น้ำตาล น้ำตาลอ้วน ก็จะมากอกถ่านครับ กอกถ่านไปส่งตามร้านค้า แมวก็มานอนเฝ้าอยู่ใกล้ๆนี่แหละ วันๆไม่ไปไหนแล้วไอ้ตัวนี้ มักอยู่กับเจ้าของ อาการก็ดีขึ้นแล้ว กินข้าวกินปลาได้มั่งแล้ว แต่ยังเคี้ยวอาหารแข็งๆไม่ไหว กรามหักครับโดนตีหรือโดนชนก็ไม่รู้กรามหัก กรามไออันข้างล่างหัก ตอนนี้ก็แผลประสานกันแล้วครับ มุ่นแน่เป็นก้อนแน่ครับ เทเลยเทรวมกันไว้เลย ห้ากระสอบ ไม่รู้จะกรอกได้กี่ถุงก็ไม่รู้ห้ากระสอบใช้พิมพ์กรอกครับวันนี้ วันนี้จะใช้พิมพ์กรอก กรอกเข้าพิมพ์นั่งจับมาทีละก้อนละก้อนครับ ไอ้ก้อนใหญ่นี่ก็ต้อง เอาใส่ไว้ทั้งก้อน ถ้าใส่ถุงได้ก็ใส่ไปให้เขาทั้งก้อนงั้นนะครับ เอาไปให้คนใช้ก็ทุบเอง ทำถุงได้หกสิบห้าถุงแล้วครับ เตรียมมัดพร้อมไปขาย
ดีจ้าแม่นางจ้า
นั่นแหละคนมัด
ช่วยมัดฐานหน่อยเด้อ
ฝนตกซะก่อนเลยหยุด หยุดคุมก็ไว้ แล้วก็จะไปกอกต่ออีก ฝนหยุดแล้วก็กอกต่ออีก
เขาสั่งร้อยกว่าถุงอ่ะจะทำไปส่งเขา ช่วยมัด ไม่ได้ช่วยกรอบช่วยมัดจ้า เด้อพี่น้องมาช่วยมัดฐานหน่อย
เชิญแม่น้องไผ่มาช่วยมัดฐานหน่อยเด้อ
เด้อแม่น้องไพช่วยมัดฐานเลย
เชิญมาท่านได้
กลับไปสารคาม
กลับไปแล้ว
เออ เออมีผู้ใหญ่แล้ว
เราแออยู่ผู้เดียวแล้วงอยเงาเนี่ยเมียไม่อยู่
ได้แล้วต้องไปเบิ้งเขาเบิ้งนางเนาะ นอน
ขายท่านกันเด้อเบาแอที่พยายามหรอก